ขวากระแทกเตะซ้ายครับแข้งขวาครับ แข้งซ้ายคืนถีบหมัดซ้ายครับกระแทกเตะขวายัดไปครับถีบซ้ายอีกทีหนึ่ง โอ้ยจะสับเอาครับ
จะดูว่าจะเป็นของใครนะครับอ่ะเริ่มจะโจมตีกันครับทับในของเพชรเดชนี่แดงมันปื้ดเลยนะครับนี่ครับมาแล้วครับเอาต่อยหมัดแล้วหล่นแล้วครับแม่นับเลยครับแม้ว่าจะเด้งตัวขึ้นมาเร็วครับ
ลัวครับเตะขาครับต่อยต่อยครับ เข่ามาครับปังตอ ต่อยลำตัวครับเอาครับต่อยคืนเอาจุกครับโอ้โห
อ้าว
โอ้ แม่ยังไงครับโดนนับ
ใครจะอยู่ใครจะไปครับวินาทีสุดนาทีสุดท้ายนะครับคะแนนจะไม่ได้ออกแปดแปดนะครับเพราะว่านับคนละนับนี่เดี๋ยวคะแนนเนี่ยจะรวมจากอาวุธ
ยกนั้นเนี่ยใครดูดีกว่ากันครับซึ่งคะแนนออกมาตามนี้ครับ
กันนะครับสถิติจากไฟกี้ที่เรานับสดๆกันครับ
ไป ขยับต่อยลำตัวเอาต่อยลำตัวโอ้เหมือนเหมือนว่ามีมีอาการอีกแล้ว
กันได้ก็สูงเลยครับอ่ะมาลุยกันต่อครับ เรียกว่ายังคงต้องลุ้นกัน
ถีบซ้ายอีกทีหนึ่งครับ นี่อาวุธที่เข้าเป้าในแต่ละจุดครับ ก็
นี่ครับจังหวะเสียบซ้ายครับง้างมาเสียบโอ้โหนี่ครับแล้วก็บิดลงไปแม่
ฝ่ายครับถีบซ้ายครับถีบซ้ายครับถีบซ้ายครับปังตอครับโอ้โหถีบสามสี่ทีตีคืนครับมาดูกันต่อครับยกสุดท้ายครับ ว่าจะเป็นอย่างไรครับ แชมป์จะอยู่ที่โอ้โห ต่อยซ้ายครับจากสถานการณ์ที่วัดกันที่ยกนี้ยกสุดท้ายครับตอนนี้นี่คูณสองเข้าไปอีกครับเพราะว่า
เลยนะครับแล้วก็มี footwork ด้วยอ่ะรัวหมัดครับ
นี่ครับบนออกครับยับยับบนออกก่อนครับ ถีบครับโอ้โห
ไปที่มุมน้ำเงินนะครับเราได้แชมป์คนใหม่ในรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทนะครับ